เอาละครับ หิวข้าวครับผม ตะก้อย เร็วๆ เข้า พา หิวข้าวแฮง โอ้ย ทันใจขนาดครับ มาเกี่ยวข้าว หิวข้าว ยายก้อยจัดให้เลยครับ เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวครับ ย่านคนโชเฟอร์ตาย ข้อเดียวกัน โอ้ ครับ เอาแล้ว มาแล้ว อะ ชั่ว จ้า
ขั้นเสียเงินซ่า
เออ ตะ เตะ โช เตะ ห้ามจุ่ม ห้ามจุ่ม
ขั้นเสียเงินซ่า
โอ้
พอดีเลย
หิวข้าวแฮงครับ หิวข้าวแฮงอีหลี โอ้ย นั่นๆๆ มาจะ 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 มา โอ้ เอาแล้ว แล้ว แล้ว โอ้ ป๊าดโธ่ เจียวอีหลี เจียวอีหลี นี่นี่ครับ โอ้ย
เป็นไง พอดีครับ เบิ่งแล้ว ข้างหน้าข้าวครับ มันสิเขียวเข้ามา คันเขียวเต็มนี่บ่เป็นเก้าดิ เปียกผงแล้ว
คือสมวะ
ฮะ
เนี่ย
ว้าว ข้าว
โอ้โห ข้าวคนขี้ที่นี่
มากันขนาดมันเข้ามา
ป๊าด พอดีเลย พอดีเลย
เปียกพอดี
หิวครับ หิวแฮงครับ หิวน้ำ เออ หิวข้าว มึงดูครับ โอ้ย
นั่นพอดีวะ
เนื้อพอดี เห็นไหมยายก้อย
อ๋อ ครับ
อื้อหือ ครับ โอ้ ครับ ครับ หิวข้าวแฮง จนให้พ้นครึ่งแฮงครับ หิวข้าวแฮง บ่ไหว
นี่มันงานสุดท้าย งานซีล็อก โอ้โห นึกว่าจะไม่นาน นึกว่าจะไม่นาน
เขาบ่หัว
คิดว่าสิบ่โดนก็เลย เป็นซีล็อกจักหน่อยครับ
เนาะ
นี่เป็นซีล็อกจักหน่อย
อย่ามันตาย
ซีล็อกเอาไปมาก็เลยเป็น
ตัวเนื้อ
กล้องหวานครับ น้อย กล้องน้อยที่ขาแม่มันนี่
มีขาเมียมื้อนี้แล้ว แม่งสิลุกหนึ่งเขา เขาไหมสิลุกมาเขา
มาพร้อมลุก
พอตี 3 หนาวตัว
ไอ้สิลุกไปหนึ่งมาดอกก็ตี
บ่ได้แหบ หิวเขาไป มึงเด้อ เศร้าเศร้า ซุ่มลุกมาเขานี่บ่เสียหนังหนาดอก
เห็นแล้วก็ยาย
บอกแห้งถึงยิน
เขากับยายอูจนว่า ห้วย เศร้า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  มาพร้อมรถ
บ่ไหว บ่ไหว
เคยพ้อแล้วแม่ ว่า โอ้ ว่าซั่นดอก โอ้โห น้ำสด
กินน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแล้วเขาจะว่าแตะเขา พ่อใหญ่นั่นตึงตังหั่นเด้
ว่า
อื้อหือ
พ่อใหญ่ลมสักอะ ว่าคักแล้ว
โอ้ครับ มื้อแลงจัดสองเลยเนี่ย
โอ้
<laughs> เดี๋ยว โอ้ แซ่บครับ รอดตายแล้วบัดนี้ <coughs> มาหน้าพ่อเฒ่ามื้อนี้ หน้าพ่อเฒ่าอยู่ พูน เตรียมร้อยเตรียมกระติก ที่กินบ่ได้ หิวข้าว สั่นครับ โอ้ งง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 ง พา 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 พา
เดี๋ยว
เสียบครับ
เดี๋ยวก็แข็ง